ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มขึ้นมาวัดปู่กู่แก้วเนาะครับเนาะปู่เพิ่นสิทำพิธีมื้อนี้ยกโซฟาขึ้นใส่หอระฆังนะครับ เอฟ ซี อ่ามีแขกญาติโยมเขาเจ้ามาหลายครับ
อายังโพธิยามุเล
เอฟ ซี กำลังทำพิธีกันครับ
ห้าร้อยห้าสิบนี่ละประมาณนี้ละ
แจงลอตเตอรี่ก็หลายหลาย
เออ
แม่นหลาย
คุณละแล้วแต่เขาสิถือละ
เห็นไหม
อันนี้อีหยังเนาะ
นะตลาดกับว่าแพงตลาดกับว่าถือเขาต้องถาม
พ่อแต้มพารวย
เออพอแต้ม แก้วแก้วเรียกเจ้า
เออเบิ่งอยู่บ่
อันนั้นมันใหญ่โพดเนาะ
เบิ้งเนาะ
เออมันใหญ่โพด
อ๋อ
ฮะ
มันเพียงเกะกะ
มันได้แท้เพิ่นเป็นยูทูบพร้อมตัวพอแต้ม
ยูทูบเบอร์เนาะ
ครับ คำนวณหวยบ่หวยพร้อม
นั่นเอาไปไงไปนั่นนั่นคำนวณดีดีน่ะ
คำนวณเพื่อนบ่
ทางข่อยมันมีเก้ากับศูนย์วันนี้
เออเก้าตัวเดียว
กับเจ้าเก้าตัวเดียว นะ
นะ
รับแล้ว
กำลังทำพิธีครับ เอฟ ซี
นั่งนี่แหละจับรถจับน้ำนี่แหละจะฮอดแล้วนั่น
จากกัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวารบันตเถ ปาทากิเน
สาธุ
รอป้าเนาะ แม่บานจะเบิ่งละไป เอาให้เพิ่นก็เอา เอาก็ไปตัวใดก็ส่งให้หมดแล้ว ได้ไปเอาไหน ของดีโอ้
มีแขกคนมาหลายนะครับเนาะ
ครับเดี๋ยว คู่เด้อพี่น้องที่ครับผม วัดปู่กูแก้วมายกหออ่า อันนี้กันพี่น้องที่ครับผม ครับผม เดี๋ยวให้ แม่แดง เจ็ดกันในพี่น้องที่ครับผมเดี๋ยวจะพาที่ไปเบิ้ง อ่าตัวเลขกันในพี่น้องที่ครับผม วันนี้
ตัวเลขปล่อยแล้ววะ
เก็บบรรยากาศ เนี่ยเขาพิจารณาได้
มา อืม ครับ เอฟ ซี ได้พายเบิ่งตัวเลขแนวทางปูเพิ่นขึ้นป้ายไว้แล้วเนาะครับเนาะ ปูขึ้นป้ายไว้แล้ว
ทีมงานมา หลายทีมงานหลายๆก็มา
เจ๊แดงสวัสดีครับเจ๊แดงสวัสดีครับสวัสดีคร
พ่อัแต้ม
บครับผม
เพชรพารวย
สวัสดีครับ
มามื้อใดมาฮอดมื้อใด
ดีสบายอยู่บ่ค่ะมาฮอดหมู่บ้านนี่
เอ้า
โอ้เบิ่งแต่คลิปไปเที่ยว
พี่น้อง
ตอนเที่ยงเออเที่ยวลาว
ลาว <laughs> ครับ
มีสุขภาพชีวิตรอดกลับขึ้นมา
ห้าเอฟ ซีมาเบิ่ง
เออ
เอาบ่ทันได้ติเลขนี่
ได้แล้วครับแต่ว่าบ่ได้นั่นอยู่
ถ่ายบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว ครับ
เอาถ่ายเดี๋ยวจะมาถ่ายแบบ
เอาไม่ออกรับท่านเมื่อบัดนี้
บ่เห็นบ่เห็น
ฮะ
ยังบ่เห็นอยู่
ยะ
สาม
ถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง
จับสองตัวให้จะเป็นหกหนึ่งสี่เก้า หกสามหนึ่งสี่
เอวะเมวะอิโต
เอางวดที่แล้วเดี๋ยวพ่อแต้มเอา
ตัวกันก็จะ
ทินัง
งวดที่แล้ว
เป็นห้าสามเนาะค่ะเนาะห้า
เปตานังอุปกัปปต
จังว่า
สาม
ิ
เอารอสักครู่ครับผม
อิตังปฏิตัง
หมายเลขบัญชี
ให้
มันสะท้อนแสง
ปู่ก็ตาม
เบิ่งนำเด้
ตุมัง ขิปปเม
นี่เด้อค่ะเด้อ
แล้วสะท้อน
วะ
โอ้
แสง
สมิชฌ
นี่เด้งวดที่แล้ว
จังใดก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะ
ตุสัพเพปุเรนตุ
โอ้โอ้งวดที่แล้ว
ตัวเลข
สังกปา
นั่นเด้
ท่านผู้ชมมองเห็นจังใดก็แคปหน้าจอเอาเนาะค่ะเนาะบางเทื่อ
จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโส
ก็มีคนเข้ามาร่วมงานนำ
ยะถ
อันนี้เนาะ
กันห
า
ครับงวดที่แล้ว
ลายค่ะ ปล่อย
งวดที่แล้วปูให้เก้า
ไปกันหลายทาง
วิวัชชันตุสัพ
ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้า
จังใดก็เบิ่งพิจารณานำกัน
พะโรโค
วิ่ง
วิน
เนาะค่ะเนาะ
ศูนย์
ัสสตุม
งวดที่แรกว่าเขา
ศูนย์มา
า
เ
ทั้งบนทั้ง
เต
ต็มๆ
ล่าง
ภ
ค่ะ เก๋ลำไยปล่อยลงไปอยู่
วัตวันต
ปูเน้นให้
นี่เลขธูป
รายโย
วงกลมให้ที่ศูนย์ห้า
งวดนี้ก็มาตามต่อ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งธูปนำ
ทีฆา
ศูนย์ห้า
กันค่ะ
ยุโก
บน
ภ
ศูนย์ห้าบน เอามาเบิ่งงวดวันที่สิบหกธันวา
ครับเอฟซีเดี๋ยวเขาแต้มภาพเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ
เบิ่งงวดงวดวันที่หกธันวาให้ตัวใดพอแต้มอ่านง่ายๆนะ มันคือเหลี่ยมตาบ่เห็นเด้
วิ่งบนล่าง สี่กับหก จับคู่สามตัวมีแปดหกหนึ่งเก้าหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง สองตัวหกหนึ่ง หกสาม สี่เก้าหนึ่งสี่
ยังบ่เห็นอยู่
ตัวกันห้าสาม
นะครับผม
ครับ
ส่วนเลขธูปก็มีศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะปูจำเนาะ
เออเลขธูป โอ้ แม่น
เลขธูปก็มีศูนย์ศูนย์เจ็ด
จับคู่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อ่า ครับซึ่ง
ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือเลขคำนวณของปูมันบ่พ่อแต้ม
อืม แม่น
อันนี้ครับพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้บางทีแอดจะอ่านไม่ทันเพราะว่ามีหลายช่องกันมากับเปลี่ยน
ครับ อืม
อ่าเรียกแถวกันเข้ามาเหมือนกับอ่าลงท่านนะพี่น้องที่ครับผม เอฟ ซี แคปหน้าจอแล้วก็เอาไป
อืม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เลขธูปเนาะ
ติดตามกัน นะครับผม
นี่
ครับ
แม่นครับ
ศูนย์ศูนย์
ติดต่อคิวป่าน
อ่ะ
ชัดบ่ครับ
นั้นรับโรงทานเนาะ
เลขธูป เลขธูปปู่กูแก้วมาแล้วครับผมนี่ครับ
อืม แคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ
หกหนึ่งหกสาม
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เข้ากับพ่อแต้มมาเนาะพ่อแต้มให้รอโค้งสุดท้ายพุ่นล่ะ
ครับ
งวดนี้อาจจะเบิ้ลศูนย์
จั่งสิเอาลง
จังว่าผมถามมันนั่นอยู่ว่าเจ๊แดงมาไปว่านั้นจะได้ส่งส่งเลขไปให้ ครับ
อ่ะครับผม
เอาส่งเข้าไป
โอเคครับผมอ่ะ
ครับ
แคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผม
เข้ากันบ่ตรงกันบ่แต่มาตรงกันหลายสำนักเลยเดะนี่หก
ครับเดี๋ยว ไปเบิ่งเลขธูปข้างในบ่
หนึ่งหกสาม
เอาไปเบิ้งเลขธูปข้างในกัน
เนาะ ไปเบิ่งจริงๆเลยเนาะ
อืม อืม
เขาไปเบิ่งของจริง
ตัวจริงเลยเนาะ
แม่น
เบิ่งของจริงเลย
ครับพี่น้อง
เอฟซี พาเขามาเบิ่ง
ครับ ผมรับพรถ้ามันเป็นด้านใน
ธูปปู่จุดธูปเนาะครับเนาะ
เลขธูปข้างในกัน
พี่น้องครับ
อ่าเลขธูปก็แล้วพี่น้องที่ครับผมเลขธูปของปู่กูแก้วมาแล้วเด้อ
จัด
นะครับผม
การเลยได้พี่น้องเด้อ
นะเลขธูปปู่กูแก้วมาแล้ว
เลขถูกศูนย์ศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวให้ที่แคปหน้าจอไว้ก่อนครับพี่น้อง
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ เอฟ ซี
เลขคำนวณผู้ให้วิ่งหก
อันนี้เลขธูปปู่กูแก้วเด้อพี่น้องที่ครับผม
สี่กับหก ให้เน้นที่หก
ศูนย์ศูนย์เจ็ดงวดนี้มา งวดที่แล้ว
สองงวดแล้วแล้วพวกเขาเลขถูก
งวดที่แล้วก็เขาตะเลขคำนวณปู
อ่า
อ่างวดนี้เลขทูป งวดวันหนึ่งให้ตัวเลข
เอฟ ซี
ไอ้ก็จำอะไรพี่น้องที่
งวดที่แล้วเลขเพิ่นเข้าบ่
เจ็ดศูนย์เก้า
งวดงวดที่แล้ว
เจ็ดศูนย์เก้า
งวดที่แล้วเลขของคำนวณของปูเข่าตรงๆเลย เข่า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้า
ครับเอฟ
อ่าของปูเข่าเต็มๆเลย
ซี
บ่นี่บ่
ครับผม
นี่คือเลขธูปเนาะครับเนาะ
เลขทูปครับผม
ว้ายแม่นละ
งวดนี้
ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเอฟ
ปูฟันให้
ซี
แปดหกหนึ่ง
ครับก็มีอ่านำแดงแม่นั่งกวัก
อ่าค่าเลขสองตัวกับหกหนึ่งกับเก้าสี่
ขอโชคขอลาภด้วยครับเด้อคุณแม่ ให้เอฟ
ปูมันใจงวด
ซีทั้งสองพอแต้มผ้ารวยโศกโศกมันมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ หาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับเอฟ
เอาครับท่านผู้ชมที่ครับผมแคปหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยขอขอบคุณที่ที่
ซี ครับ
มากันนะครับที่ครับผม
ในภาพเบิ่งเลขทีหนึ่ง เอฟ ซี
มาเดี๋ยวนี้แม่นมาบ้านบ่เคยมาจักเที่ยนั่นถามหา
สี่กับหกครับผม
ใส่พ่อคือยังสิมาบ่ถือ
ปูเขียนว่าหกมา ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะเลขสามตัวครับผมแปดหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งห้าหกหนึ่งครับผม ไม่ต้องโต๊ดสามตัวตรงๆไปเลยครับผมปังแน่งวดนี้ครับผมนี่ครับ เลขสองตัวครับหกหนึ่งหกสาม นี่ครับผมหกหนึ่งหกสามเน้นบนครับผมเนาะ แล้วก็ สี่เก้าครับผมสี่เก้าหนึ่งสี่ครับผมเน้นล่างครับผมตกกันครับห้าสามเน้นล่างครับผมเด้อ
อ๋อ
นี่ครับผมเนาะ เลขธูปปูครับผมศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผมเนาะ นะครับตัดเด่นสามตัวครับผมกับแปลกมากครับศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ครับผมนี่ครับเพราะว่าปูขอไว้ครับผมเนาะ
แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อเอฟ
อ่าครับผม
ซี
ปูขอไว้ห้างวดครับผมเนาะ
ปูกูแก้วนะครับเนาะ
ครับผม
ซัดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับผมไป นั่นล่ะ
แคปหน้าจอครับผม
บรรยากาศไปนำเนาะครับเนาะ ก็เจ้ากำลังติดตั้งอยู่ครับ เอฟ ซี ยอด โซฟา <laughs> เป็นบ่ครับก็จะเอิ้นว่าซั่นบ่ <laughs> ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ พ่อแต้มขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้สุขๆมันๆนะครับเนาะให้ถูกหวยรวยเงินกัน วันที่สิบหก ธันวาคมหกห้านี้นะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม